สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุษราทองมณี นักศึกษาปริญญาเอก มหาวิทยาลัย มกุฏราชวิทยาลัย สาขาบริหารการศึกษา วันนี้นะคะดิฉันได้รับโอกาสให้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การบริหารณโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะ นางสาวโสรยาศรีสุขใสค่ะ นักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษาค่ะ วันนี้ก็มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพบริหารการศึกษาที่โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมเช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราได้นำเสนอคลิปเกี่ยวกับการบริหารนะคะที่ได้รับประสบการณ์จากโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่ที่ หก ถนนทุ่งใหญ่ทุ่งสง ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในตอนนั้นได้ใช้ศาลาการประเรียนวัดท่ายางเป็นอาคารเรียนชั่วคราว ใช้จัดสอนในระดับชั้น ม.ต้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้มีการย้ายโรงเรียนมาตั้งในพื้นที่ปัจจุบัน โดยการรับบริจาคที่ดินจากผู้คนในท้องถิ่น โดยมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ไร่ และในปัจจุบันโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โดยมีอาคารเรียนจำนวน สี่ อาคาร และอาคารประกอบอีก สี่ อาคาร โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม บริหารงานโดยผู้อำนวยการโสภา ไสวศรี รองผู้อำนวยการสมชายเพชรขำ รองผู้อำนวยการเทียนชัยยอดทอง และรองผู้อำนวยการพิสิทธิ์ดำเกลี้ยง มีคติธรรมของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี และมีวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาคุณภาพสู่มาตรฐานสากล ธำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีคณะครูและบุคลากร จำนวน เจ็ดสิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คน โดยโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน มีแผนการเรียนวิทย์คณิต ศิลป์จีน แผนการเรียนภาษาอังกฤษ แผนการเรียนศิลป์คำนวณ แผนการเรียนศิลป์กีฬา แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป แผนการเรียนทั่วไป แผนการเรียนการงานดนตรีกีฬา และแผนการเรียนห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม พี และ ไอ อี พี โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม แบ่งงานในการศึกษาการบริหารงานออกเป็น ห้า กลุ่มงาน มีหน้าที่ให้คำปรึกษาเสนอแนะแก้ปัญหา และอำนวยความสะดวกในการทำงานแต่ละฝ่าย ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียนและสัมพันธ์ชุมชน ก็จะมีงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานแนะแนว งานส่งเสริมกีฬานันทนาการ งานวินัยและปกครอง งานสัมพันธ์ชุมชน งานส่งเสริมการจัดการศึกษา งานบริการสาธารณะ งานสุขอนามัย งานป้องกันยาเสพติด งานสิทธิเด็กและเยาวชน งานส่งเสริมความรู้สู่ชุมชน ต่อไปเป็นกลุ่มงานบริหารวิชาการ ก็จะมีงานหลักสูตร งานสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี งานนิเทศภายใน งานประกันคุณภาพ งานวิจัยพัฒนาคุณภาพ งานวิจัยพัฒนาหลักสูตร งานวิจัยพัฒนาสื่อนวัตกรรม งานวัดและประเมินผล งานศึกษาพิเศษผู้ด้อยโอกาสและผู้มีความสามารถพิเศษ ต่อไปเป็นกลุ่มงานบริหารบุคคล ก็จะมีงานวางแผนอัตรากำลัง งานบำเหน็จความชอบ งานพัฒนาบุคลากร งานทะเบียนประวัติ งานสรรหาบุคคลแต่งตั้ง งานวินัยและรักษาวินัย การย้ายเข้าย้ายออก ต่อไปเป็นกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป ก็จะมีงานธุรการ งานประสานงานประชาสัมพันธ์ งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา งานจัดระบบควบคุมภายใน งานอาคารสถานที่ งานภูมิทัศน์สภาพแวดล้อม งานรักษาความสะอาด งานซ่อมบำรุง และงานบริการ ต่อไปกลุ่มงานสุดท้ายก็คือกลุ่มงานบริหารแผนและงบประมาณ ก็จะมีงานนโยบายและแผน งานข้อมูลสารสนเทศ งานติดตามและประเมินผลและรายงานผล งานวิเคราะห์งบประมาณ งานการเงินและบัญชี งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ จุดเด่นของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหารายวิชา การสร้างสื่อการเรียนรู้พัฒนานวัตกรรม นำไปใช้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย มีห้องคอมพิวเตอร์ที่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี มีห้องเรียนที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพเช่นกัน อย่างเช่นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ที่มีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ครบครัน พร้อมสำหรับการทดลอง ห้องเรียนกีฬา ที่มีอุปกรณ์ให้นักเรียนได้ฝึกซ้อม ห้องเรียนภาษาต่างประเทศที่มีครูต่างชาติทำการสอน อีกทั้งยังมีการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ โรงเรียนได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนั้น โรงเรียนยังได้นำระบบบริหารจัดการเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลนักเรียน เป็นระบบที่สามารถตรวจเช็คนักเรียน ตรวจการเข้าเรียน และมีการบันทึกข้อมูลการเยี่ยมบ้านอย่างอัตโนมัติ